รายงานผลการพัฒนางานตามข้อตกลง PA นายชัยสิทธิ์ ผาจันทร์ ผู้อำนวยการโรงเรียนชนบทศึกษา ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2565 รอบการประเมินระหว่างวันที่ 1 ตุลาคม 2564 ถึงวันที่ 30 กันยายน 2565 งานที่ปฏิบัติตามมาตรฐานตำแหน่ง ระดับการปฏิบัติที่คาดหวังริเริ่มพัฒนา ด้านการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการมี 6 งาน 1. การวางแผนพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน ริเริ่มพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน โดยมีแผนที่สอดคล้องกับเสี่ยวสมาร์ทโมเดล ประเมินความต้องการจำเป็นของผู้เรียน ระดมความคิด PLC พัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ 2. การจัดทำและพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา ผู้บริหารครู ผู้ปกครองและชุมชน มีส่วนร่วมในการจัดทำหลักสูตรสถานศึกษานำหลักสูตรไปจัดกระบวนการเรียนรู้ นิเทศติดตาม ประเมินผล ปรับปรุงพัฒนาให้สมบูรณ์ยิ่งขึ้น 3. การพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ภายใต้สถานการณ์การแพร่ระบาดโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ครูจัดกระบวนการเรียนรู้ตามแผนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ วิเคราะห์ผู้เรียนและออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้ ใช้สื่อนวัตกรรม เครื่องมือวัด และประเมินผลที่หลากหลาย 4. การส่งเสริมสนับสนุนการพัฒนาหรือการนำสื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษามาใช้ในการจัดการเรียนรู้ นำสื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีมาใช้ในการจัดการเรียนรู้จนบรรลุตามวัตถุประสงค์ ติดตามประเมินผล 5. การนิเทศกำกับติดตาม ประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของครูในสถานศึกษา และมีการประกันคุณภาพการศึกษาภายในสถานศึกษา นิเทศกำกับติดตามและประเมินผลการจัดการเรียนรู้แบบกัลยาณมิตร ประกันคุณภาพการศึกษาภายในสถานศึกษาอย่างเป็นระบบต่อเนื่อง 6. การศึกษาวิเคราะห์เพื่อแก้ปัญหาและพัฒนาการจัดการเรียนรู้เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษา ศึกษาวิเคราะห์เพื่อแก้ปัญหาและพัฒนาการจัดการเรียนรู้ ส่งผลให้คะแนนเฉลี่ย O-NET ปีการศึกษา 2564 ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 วิชาภาษาไทย คะแนน 52.78 วิชาภาษาอังกฤษ คะแนน 26.70 วิชาคณิตศาสตร์ คะแนน 22.49 วิชาวิทยาศาสตร์ คะแนน 29.04 ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษามี 3 งาน 1. การบริหารจัดการสถานศึกษาให้เป็นไปตามกฎหมาย ระเบียบข้อบังคับ นโยบาย และตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี บริหารจัดการงานวิชาการ งานบุคคล งบประมาณ และการบริหารทั่วไป ตามกฎระเบียบข้อบังคับ นโยบาย และหลักการบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี 2. การบริหารกิจการผู้เรียนและส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน ประชุมชี้แจง บุคลากรมอบหมายงาน จัดตั้งกรรมการนักเรียน และเครือข่ายผู้ปกครอง ติดตามประเมินผล 3. การจัดระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน เพื่อโอกาสเสมอภาคลดความเหลื่อมล้ำ กำกับติดตามพัฒนาส่งเสริมวินัย แก้ปัญหาที่มีความยุ่งยากซับซ้อน ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรมมี 2 งาน 1. การกำหนดนโยบายกลยุทธ์การใช้เครื่องมือ หรือนวัตกรรมทางการบริหาร มีกลยุทธ์การบริหารเชิงรุก แผนปฏิบัติการสอดคล้องกับมาตรฐาน ภาระงานโดยคำนึงถึงประโยชน์และความคุ้มค่า 2. การบริหารการเปลี่ยนแปลงและนวัตกรรมในสถานศึกษา สร้างนวัตกรรมเทคโนโลยีดิจิทัลมาพัฒนาสถานศึกษา ส่งเสริมสนับสนุนการมีส่วนร่วมเพื่อพัฒนาอย่างยั่งยืน ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่ายมี 2 งาน 1. การสร้างและพัฒนาเครือข่ายเพื่อพัฒนาการเรียนรู้ สร้างความร่วมมืออย่างสร้างสรรค์กับผู้เรียน ครู คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ผู้เกี่ยวข้อง ชุมชนและเครือข่าย เสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรม พัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียน 2. การจัดระบบการให้บริการสถานศึกษา ประสานความร่วมมือกับชุมชนและเครือข่าย ในการระดมทรัพยากร สร้างเครือข่ายในการพัฒนาคุณภาพการศึกษา เสริมสร้างวัฒนธรรมท้องถิ่น ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพมี 2 งาน 1. การพัฒนาตนเองและวิชาชีพ พัฒนาตนเองและวิชาชีพอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง เป็นผู้นำในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ 2. การนำความรู้ทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเอง และวิชาชีพมาใช้ในการพัฒนาการบริหารจัดการสถานศึกษา ที่ส่งผลต่อคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษานำความรู้ทักษะและนวัตกรรมมาพัฒนา ติดตามประเมินผล ปรับปรุง และรายงานผล ระดับความสำเร็จในการพัฒนางาน ที่เสนอเป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษา ประเด็นท้าทายเรื่อง กลยุทธ์การบริหารสถานศึกษาที่มุ่งเน้นความเป็นเลิศ โรงเรียนชนบทศึกษา ในการพัฒนากลยุทธ์การบริหารสถานศึกษาสู่ความเป็นเลิศ เพื่อเป็นแนวทางในการบริหารสถานศึกษาให้ครูและบุคลากรทางการศึกษา เกิดการคิดค้นพัฒนานวัตกรรม และปรับเปลี่ยนนำไปสู่เป้าหมายคือ คุณภาพมาตรฐานการศึกษาสู่ความเป็นเลิศ ความมุ่งหมายของการพัฒนา 1. เพื่อศึกษาสภาพและปัญหาการบริหารสถานศึกษาสู่ความเป็นเลิศ 2. เพื่อพัฒนากลยุทธ์การบริหารสถานศึกษาสู่ความเป็นเลิศ 3. นำเสนอกลยุทธ์การบริหารสถานศึกษาสู่ความเป็นเลิศ ความสำคัญของการพัฒนา 1. ได้ทราบสภาพและปัญหาปัจจุบันและสภาพที่พึงประสงค์ของการบริหารสถานศึกษาที่มุ่งเน้นความเป็นเลิศ 2. ได้พัฒนาการบริหารสถานศึกษาของโรงเรียนชนบทศึกษาให้มีคุณภาพในระดับที่เป็นเลิศ 3. เป็นประโยชน์ในเชิงนโยบายให้แก่หน่วยงานระดับสูง ใช้กำหนดแนวทางในการบริหารองค์การ เพื่อเพิ่มศักยภาพ รวมทั้งเป็นการสร้างความเชื่อมั่นให้กับผู้ที่เกี่ยวข้อง 4. ส่งผลให้องค์กรทุกฝ่ายมีคุณภาพ โดยนำข้อค้นพบที่เป็นประโยชน์มาใช้เป็นต้นแบบ ปรับปรุงระบบการบริหารให้มีคุณภาพสูงขึ้น ผลลัพธ์การพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครูและสถานศึกษาที่คาดหวัง เชิงปริมาณ 1. นักเรียน90%มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนในรายวิชาต่างๆ สูงขึ้น3%จากปีการศึกษา 2564 2. นักเรียน90%มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ตามหลักสูตรที่สถานศึกษากำหนด 3. ครูนักเรียน ผู้ปกครองและผู้มีส่วนได้เสีย90%มีความพึงพอใจต่อกระบวนการบริหารจัดการของสถานศึกษา 4. ครู90%มีกระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ เชิงคุณภาพ 1. นักเรียนมีความสุขจากการเรียนในรายวิชาต่างๆ สูงขึ้นจากปีการศึกษา 2564 2. นักเรียนมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ตามหลักสูตรที่สถานศึกษากำหนด 3. ครูนักเรียน ผู้ปกครองและผู้มีส่วนได้เสีย มีความพึงพอใจต่อกระบวนการบริหารและการจัดการของสถานศึกษาอยู่ในระดับมากที่สุด 4. ครูมีความสุขในการจัดกระบวนการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ 5. การพัฒนาการบริหารโรงเรียนชนบทศึกษา มีคุณภาพในระดับที่สูงขึ้น